สวัสดีครับเพื่อนๆ คนบ้าเกมพบกับผมนนท์ AS Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาคลายเครียดกันสักหน่อยนะครับ กับโหมด abyssal clash ซึ่งตัวที่จะเล่นในวันนี้ก็คือ doria นะครับ ผมคิดว่าเป็นตัวที่โกงที่สุดของโหมดนี้นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ซึ่ง doria เป็นตัวที่ฮิลให้เพื่อนได้ทั้งเกมนะครับ เกมนี้ ผมเล่นออกแค่หิน support แค่ชิ้นเดียว แต่ก็เล่นได้ทั้งเกม โดยไม่ตายเลยนะครับ แถมอีกอย่างได้ MVP มาด้วย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
จะเป็นยังไงเพื่อนๆไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ตั้งใจฟัง แล้วเธอจะได้ยินเสียงท่วงทำนองแห่งท้องฟ้าและท้องทะเล
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จ ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ
นี่คือลูกศรของฉัน
ลมหอมกระหน่ำ
Try to run away.
เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จ
จงสูญสลาย
นี่คืออาณาเขตของฉันให้เธอเอง
ถอย
หา เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จ ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จข้างบนเป็นยังไงบ้าง
An enemy has been defeated.
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ
นี่คือลูกศรของฉัน
อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย หา เหลือเชื่อ
An ally has been defeated.
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Enemy double kill. Enemy triple kill.
สวยงามพบกันใหม่
Shut down.
กลับมาหานะ รอจนฉันแปลงร่างได้เลย
Your tower has been destroyed.
สบายกว่าเยอะเลย คลื่นน้ำทอแสงประกาย อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จ
Ultimate. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เพื่อนเยอะแยะเต็มไปหมด นกนางนวลคุณปลาดาว คุณโลมาฮะไฮโน่ด้วย
Your team has destroyed a tower.
สู้ไม่ถอย
Shut down. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
หา
Enemy ultimate.
เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จ นี่คืออาณาเขตของฉัน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
รอจนฉันแปลงร่างได้เลย
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องกลัวนะค่ำคืนที่มืดมิดก็เหมือนกับบทนำของรุ่งอรุณนั่นแหละ เย้ ขึ้นฝั่งสำเร็จ
ขอโทษนะ
เหลือเชื่อ ทำไมบนโลกมนุษย์น้ำถึงหล่นมาจากฟ้าได้ล่ะ รอจนฉันแปลงร่างได้เลย
อย่าเข้ามานะ
An enemy has been defeated.
นี่คืออาณาเขตของ
รอดูฉันแปลงร่างได้เลย
An ally has been defeated. Shut down.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ
ขอโทษนะ
เย้ ขึ้นฝั่งสำเร็จ รอดูฉันแปลงร่างได้เลย
นี่คืออาณาเขตของฉัน อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
คือน้ำคืออาณาเขตของฉัน ตั้งใจฟัง แล้วเธอจะได้ยินเสียงท่วงทำนองแห่งท้องฟ้าและท้องทะเล อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย คุณยายพูดเสมอว่าเพลงที่ไพเราะที่สุดมักจะมาจากหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ครับก็จบลงแล้วนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ